ส่วนหนึ่งที่ผู้ปกครองเขาย้ายเด็กนักเรียนไปที่อื่นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะผอเองค่ะ
แล้วก็ด่าพวกเด็กเวรเด็กเหี้ยแบบนี้เลยค่ะ
นี่คือรายงานพิเศษจากทีมข่าวสนมนิวส์ทีวี เสียงเล็กๆ จากห้องประชุมโรงเรียนในอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์กำลังสั่นสะเทือนวงการศึกษาไทย เมื่อคำพูดของผู้ปกครองกลายเป็นคำขาด เมื่อป้ายประท้วงกลายเป็นเวทีเรียกร้องความยุติธรรม และเมื่อเสียงของชุมชน ดังกว่าคำสั่งจากผู้มีตำแหน่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งของอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ ระหว่างการประชุมคณะครู ผู้ปกครองและนักเรียน ได้เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อการบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน ภายในคลิปเสียงที่เผยแพร่ ผู้ปกครองบางรายระบุอย่างชัดเจนว่า หากผอคนนี้ยังอยู่ จะย้ายลูกหลานออกไปทันที พร้อมกับมีการชูป้ายประท้วงต่อหน้าผู้บริหาร โดยข้อความบนแผ่นป้าย เขียนไว้ว่า
บริหารไม่ได้ก็ออกไป เลิกบูลลี่เด็กกี่โมง เด็กเลว เลี้ยงเสียข้าวสุก อาหารเป็นพิษ เลือดเน่าหมูเน่า และใช้อำนาจคุกคามสิทธิผู้ปกครอง
บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน และชุมชนแสดงออกอย่างชัดเจนว่า ความไว้ใจต่อระบบบริหารโรงเรียนได้สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งในโรงเรียน แต่มันคือสัญญาณสะท้อนว่า ระบบการศึกษาไทยกำลังต้องการการปฏิรูป หลายโรงเรียนยังคงยึดถือระบบอำนาจนิยม ครูและผู้บริหารบางรายใช้อำนาจในเชิงข่มขู่ หรือกดทับเด็กและผู้ปกครอง โดยอ้างว่าเป็นการควบคุมวินัย ทั้งที่จริงแล้วละเมิดสิทธิ์อย่างชัดเจน เมื่อโรงเรียนไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยของเด็ก เมื่อเสียงของผู้ปกครองไม่มีที่ยืนในระบบ เราทุกคนต้องตั้งคำถามกับระบบการศึกษาไทยในปัจจุบันว่า เรากำลังสอนเด็กให้กลัว หรือกำลังสอนให้พวกเขาเติบโต ทีมข่าวสนมนิวส์ทีวีขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างโปร่งใส รับฟังทุกฝ่ายอย่างเป็นธรรม และอย่าให้ปัญหานี้เงียบหายไปกับกระดาษรายงานบนโต๊ะราชการ เหตุการณ์ที่สำโรงทาบอาจเป็นแค่ปลายยอดของภูเขาน้ำแข็ง แต่เสียงที่ดังขึ้นในห้องประชุมแห่งนั้นกำลังเป็นเสียงของคนไทยทั้งประเทศ ที่อยากเห็นการศึกษาเปลี่ยนแปลง โรงเรียนต้องไม่ใช่สถานที่ที่เด็กกลัวจะไป ผู้อำนวยการต้องไม่ใช่เงาที่คุกคามชุมชน และการศึกษาต้องไม่ถูกนิยามด้วยอำนาจ แต่ด้วยความรัก ความยุติธรรม และการเติบโตที่แท้จริง รายงานโดยทีมข่าวสนมนิวส์ทีวีจังหวัดสุรินทร์ สะท้อนทุกเสียงของประชาชน เพื่อปกป้องอนาคตของลูกหลานไทย
ก่อนที่ปัด
สนมนิวส์ทีวี
ใช่ค่ะที่ไม่ตัดผม
สะท้อนความจริง
แล้วผอก็ให้กราบ
เสียงประชาชน
แค่นี้เลย
กราบเพื่ออะไรลูก
กราบผอค่ะ
กราบเพื่ออะไรกราบเพื่ออะไร
ตอนนั้นหนูนอนฟัง
กราบ
ของพี่
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าแบบเหมือนเราไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้กราบ นั่นแหละค่ะ
มีเรื่องอื่นอีกไหมคะลูก
ใช่ค่ะเรื่องทรงผม เรื่องทรงผมก่อนที่ปัดผมใช่ค่ะที่ไม่ตัดผม แล้วผอก็ให้กราบค่ะ แค่นี้เลย
กราบเพื่ออะไรลูก
กราบใครคะ
กราบผอค่ะ
กราบเพื่ออะไรกราบเพื่ออะไร
ตอนนั้นหนูนอนฟัง
กราบ
ของพี่
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าแบบเหมือนเราไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้กราบ นั่นแหละค่ะ
มีเรื่องอื่นอีกไหมคะลูก
ตอนที่อยู่ม.3คุณครูขึ้นมาด่าพวกหนู แล้วการเขาเปียผมมาสองอันครูก็ไปดึงเปียเพื่อนหนูจนมันหลุดออก
เหตุอะไรถึงดึงคะลูก
เพราะว่าครูเขาบอกว่าพวกหนูพัดผมไม่เรียบร้อยแต่ว่าเพื่อนหนูมันก็เปียสองอันครูก็ไปดึงจนเปียมันหลุด
ท่านผอดึงเองเลยใช่ไหมคะ
พวกหนูอยู่สามคน
ค่ะ ยืนยันใช่ไหมลูกว่าท่านผอดึงเองเจ็บไหมคะลูก
การค่ะการไม่ใช่หนู
อ๋อต้องเจ็บอยู่แล้วเพราะว่าผมมันได้หลุดร่วงออกไปใช่ไหมคะ
ผู้ปกครองไม่ได้พูดเอง อันนี้ผู้ปกครองไม่ได้พูดเองค่ะ
อันนี้เป็นเสียงจากเด็กนักเรียนที่มาบอกผู้ปกครอง ส่วนหนึ่งที่ผู้ปกครองเขาย้ายเด็กนักเรียนไปที่อื่นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะผอเองค่ะ